ตอนนี้มีคนงองแงแล้วนะครับ นี่คือสองกิโลที่ขึ้นหลังเขาแหลม
มีคนมา
ซึ่งมันโหดร้ายมาก ไม่มีใครมาหรอกพี่ พี่หลอนละ อู้เราเรามาจากนู่นนะลันดาน้อย เราจะขึ้นไป
เข้า
ขึ้นอย่างเดียวครับ ไม่ใช่เราเจอนกเงือกด้วย
แต่อันเนี้ยเป็นการซ้อมครั้งสุดท้ายโปบอกว่าไม่ต้องซ้อมแล้วให้นอนอยู่บ้านเฉย
ไม่ต้องซ้อมแล้วครับ
ๆขาพัง
แล้วก็ไปยกเลิกที่สมัครไปด้วยครับ
ไม่ต้องยกเลิกเสียตังค์ฟรี ส่งไปให้ป่านด้วย
ตอนนี้นะครับ ระยะทาง ยี่สิบจุดสี่สาม เกณฑ์ สองพันสามสิบสี่ เรากำลังขึ้น ไปสู่
ยี่สิบโลเกณฑ์สองพัน
ยอดเขาแหลมครับ
เยี่ยม
นี่ วันนี้เก็บเกณฑ์อย่างเดียวครับ สปีดไม่ต้องครับ เดินเดินไป
สปีดไม่ต้องใช่ป่ะ
เดินจน
ขอนอนก่อนได้ไหม
ยุง เดินจนยุงกัดขาแดงไปหมดแล้ว
เดินเร็วมาก
อันนี้ก็เซสกายรุ่นใหม่เหมือนเดิมครับ นี่มีแบบริ้วลาแบบบัวบลา ชาวป่า นะสีเหลืองตัดริ้วลา
มีเวลา
เจ้าของแบรนด์เขาเห็นเขาจะด่า ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปครับ
ทำไมเมื่อกี้พี่เห็นคน ไม่ฉันเป็น
ตอนนี้เราขึ้นมาได้ห้าร้อยเมตรแล้วครับ
โอ้ย โอ้ชันนะ อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้านแล้ว
อยากกลับบ้านก็รีบขึ้นมาครับ
มันชันนะ
น้องตุ๊กตา
ตุ๊กตาจ้า โอ้ย ตุ๊กตาหมี อ้า อ้า เป็นไร เป็นไร ทำหน้าแรด
ยุงจะแดก ยุงเยอะมาก ก้าวเร็วๆ
มัน มันเหนื่อยอ่ะแล้วมันก็ชันมากเลย
มากมาก เจ็ดร้อยแล้วเจ็ดร้อยแล้วพี่ เจ็ดร้อยแล้ว เจ็ดร้อยเมตรแล้ว
ห้าร้อยห้าสิบแล้วเกณฑ์
ฮะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว อยากกินอะไรอยากกินอะไรโทรสั่งเลย
เป็นคนชั้นสูงแล้ว
คิดเมนูออกยังเนี่ยพี่ กินอะไรกินอะไร
เกสองพันสี่สิบหก
มามามาเร็ว
ระยะยี่สิบสองกิโลเกสองพันสี่ ตายไหม
ตุย ดิกไม่เห็นเป็นไรเลยพี่ดูดิ
ยี่สิบสองโลเกสองพันสี่ พ่อมึงตาย โอ้ไม่ไหวแล้ว
ถึงแล้วฮะ
โอ้ย